มันเป็นอาการหนึ่งของ ธรรมเนาะ คือมีตัวรู้กับตัวถูกรู้เนี่ย อันนี้ถามจริงเลยเนาะ เราเวลาเรากำหนดไปเนี่ยกี่หนอแล้วเนาะ ถูก เราได้ดูตัวนี้ไหมหรือว่าดูแค่ว่า ถูกหนอถูกหนอถูกหนอ เนาะมันก็จะได้อะไรได้สมาธิ เนาะได้ความเพียรได้สติสมาธิแต่มันยังไม่ได้ปัญญาเนาะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ตัวรู้ที่มันจะทำให้เราก้าวข้ามความเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหญิงเป็นชายนะ เนี่ย ถ้าเราจะให้มันได้ละเอียดเข้าไปนะ นะให้มันเกิดวิปัสสนาญาณจนให้เข้าใจคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไปเองเนาะเป็นรูปเป็นนามเป็นกายเป็นใจเนาะ เป็นรูปเป็นนามเนี่ย ก็ต้อง ดูให้ละเอียดหน่อยเนาะ ถ้าดูเป็นเป็นรูปเป็นนามเป็นกายชนิดหนึ่ง ตัวรู้ก็เป็นใจชนิดหนึ่ง กายใจนี่ก็เป็นของไม่เที่ยงเกิดได้ตั้งอยู่ดับไปเนี่ย อันนี้มัน พูดอย่างนี้มันนึกไปตามความรู้ แต่ถ้าเราประจักษ์ชัดเจนในตัวของมันเองนั่นแหละนะ มันจึงเรียกว่าได้ญาณปัญญาเนาะ ญาณปัญญาที่แท้จริงขึ้นมานะ ฉะนั้นอาจารย์จึง จึงได้ให้บอกแล้วว่าให้ทำให้มันละเอียดทำมันให้มันช้าๆและต่อเนื่องใส่ใจเนาะ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะได้แค่อยู่ไปวันๆนะนะ อ่าได้มันผ่านไปวันๆเนาะตอนนี้ก็ผ่านไปสิบห้าวันแล้วเนาะ เข้าพรรษามานี่เนาะ ใช่ไหมเข้าพรรษามาผ่านไปสิบห้าวันแล้วใช่ไหม อ่าวันนี้เป็นวันที่สิบหกแล้วเนาะ อ่าเนี่ยเห็นไหมผ่านไปสิบห้าวันตั้งแต่อธิษฐานเข้าพรรษาใช่ไหม อ่า ตั้งแต่เราบวชเอาวันที่สามสิบใช่ไหม อ่าสามสิบสามสิบเอ็ดหนึ่ง ก็ได้เป็นสิบแปดวันแล้ว อ่าถ้าตั้งแต่วันบวชของผ้ามารุ่นนั้นเนาะได้สิบแปดวันแล้ว แต่ถ้าอธิษฐานเข้าพรรษาก็ผ่านไปสิบห้าวันแล้วเห็นไหม ฉะนั้นเราต้องได้อะไรให้มันละเอียดหน่อยเนาะ ให้ใส่ใจในเรื่องนี้ให้มากขึ้นนะอืม เนี่ย ฉะนั้นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบความรู้ชัดนะรู้ชัด รู้รูปเป็นอ่ารู้รูปรู้นามตามเป็นจริงนี่แหละนะ พองสุด พองหนอยุบหนอดูพองดูยุบดูอาการตึงอาการหย่อนอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปอย่างไรก็ให้ชัดให้ชัดนะ เดี๋ยวหายใจ อ่าพอง หรือว่ายุบนะ อย่างไรก็ให้ดูอาการพองอาการยุบนั้นนะ อ่าอันนี้ก็คือว่าถ้าโยคีมาสองสามวันเนี่ยเอาขอให้มันได้สติได้สมาธิแค่นี้ก็เอาบุญละให้มันรู้หนอรู้หนอรู้ได้แล้วเนาะ แต่ถ้าเราจะปฏิบัติเป็นเดือนกัน เป็นพรรษาการเนี่ยเออจะต้องเพิ่ม เพิ่มความใส่ใจให้มากหน่อยนะ เพื่อจะได้บุญมากขึ้น นะให้บุญมากขึ้น ให้ไม่ใช่ว่าให้มันผ่านไปสักแต่ว่าผ่านผ่านผ่านเนาะ มันให้มันได้บุญกุศลนะ ตลอดพรรษาการเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ แต่ใน อริยสัจสี่บอกว่า สัมมาทิฏฐิคือเห็นทุกข์ เห็นเหตุเกิดทุกข์ เห็น ความดับทุกข์เห็นข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์อันนี้เขาเรียกว่าปัญญาเห็นชอบ ก็คือว่าเห็น เห็นกายใจเราเนี่ยมันเป็นทุกข์ เนาะ อารมณ์ที่ ยืนเดินนั่งนอนอยู่เนี่ยคือทุกข์ มันตั้งอยู่ในไม่ได้นานมันผันแปรแปรปรวนมัน มันเป็นทุกข์นะ ตัวนี้กำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่เนี่ยมันเป็นทุกข์ ทุกข์กำลังเป็นไปอยู่ เนาะ แล้วถ้าเราไม่มีสติ มันก็จะก่อให้เกิดความ ยึดถือว่ามันเป็นเราทำ เราทำเรารู้เราเห็นเรายึดเนาะไอ้ตัวเราตัวนี้มันเป็นอะไรเป็นมิจฉาทิฏฐิล่ะ อย่างที่เราเรียกว่าสักกายทิฏฐิหรือว่า อัตตทิฏฐิความเห็นว่ามีตัวตน ฉันทำฉันรู้เนาะ แต่ถ้าเรามีสติลงไปละเอียดให้ดีสมาธิปัญญามันเกิด มันก็จะเห็นว่าสักแต่ว่ารูปสักแต่ว่านามที่กำลังเกิดขึ้นปรากฏอยู่ อันนี้เขาเรียกว่ามันเกิดมรรคเกิดปัญญาเกิดสติเกิดสมาธิ นี่แหละเป็นมรรค มันก็ได้มรรคเลย เนาะ เนี่ยมรรคนี่ก็ทำให้เรานั้นสามารถละลายความเห็นผิดว่ามีตัวตนเป็นอัตตทิฏฐิเป็นสัสสตทิฏฐิ เห็นความเกิดดับผันแปรเนาะ ความเห็นว่ามีความมีตัวตนมีความหมายว่ามีความเป็นตัวตนมันก็จะดับลงไปมันสักแต่ว่ามีอาการเป็นอาการ อย่างนี้นะถ้าเราไม่ใส่ใจนะ มันไม่เข้าใจ นะ เราไม่เข้าใจ แต่ถ้าเราใส่ใจนะ มันจะเริ่มจับได้ตัวนี้แหละที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญตัวเนี้ย ที่ว่าเห็นชั่วขณะไก่ตุบปีกงูแลบลิ้นช้างกระดิกหูนะ เห็นชัดตัวเนี้ย มีบุญมากนะ หมายถึงว่าแม้เราจะมีอายุร้อยปีเนาะ แต่ไม่ได้เห็นตัวนี้เนี่ยสู้เห็นตัวเนี้ยเพียงแค่ วันมีชีวิตแค่วันเดียวเนี่ยจะมีอานิสงส์มากกว่า เราทำความดีอะไรไม่รู้นะมากมายนะเป็นร้อยปีนะ ก็จะมีบุญตัวเนี้ยมีบุญมากกว่านะ มากกว่า สนใจไหมโยคี คุยหนอนะ อ่าหนอ คุยกันหนอ <laughs> เนี่ยถ้าเราเห็นอย่างนี้นะแป๊บเดียวเนี่ย เห็นได้เนาะชัดเจนเลยนะมันมันถ้ามันบอกว่ามีค่ามากกว่าบุญกุศลที่เราทำมาเป็นทั้งร้อยปีนะ อุทยพยังเห็นความดับ เห็นความเกิดดับได้อย่างนี้นะ อืม อ่า ลองคิดดูนะ ว่าเรามาสามวันถ้าเราได้ตัวนี้ เอาไปเป็นฐานบุญ ติดอยู่ในสันดานเนาะเก็บไว้เนาะโอ้มีค่ามหาศาลเลยนะ มีค่ามหาศาลเลย ที่จะทำให้เรานั้นเข้าสู่ทางแห่งความดับทุกข์ ถึงพระนิพพานเป็นเบื้องหน้า หมายความว่า เราไปจะโอ้เนี่ยนะเนี่ย เนี่ยมันไม่ใช่ตัว ความเป็นของเที่ยง สัสสตทิฏฐิหรือว่าอัตตทิฏฐิ หรือว่าความมีตัวตนเป็นแค่สักแต่ว่าธรรม สักแต่ว่านามสักแต่ว่ารูปที่กำลังปรากฏอยู่นะ ดูให้ดีนะ ลองพิจารณานะนายโยคีนะ เนี่ยสัมมาทิฏฐิ อันนี้คือทุกข์ปรากฏการณ์ของสภาวะที่เกิดดับ แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์แต่มันตัวมันมันเป็นทุกข์ของมันอยู่ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์เนาะ นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์เนี่ยข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์คือเป็นการดับความเห็นผิดรู้ผิดคิดผิดนั่นแหละเนาะ ดับความยึดถือว่ามีตัวมีตนในเป็นต้นเนาะ ดับลงไป วันพรุ่งนี้อาจารย์จะต้องไปบรรยายให้แก่พระให้แก่นิสิตฟัง ในโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จัดปฏิบัติธรรมเพื่อเทิด เพื่อเป็นการบูชาคุณ เทิด พระเกียรติแก่สมเด็จพระสังฆราชนะ ขอให้อาจารย์เรื่องอะไร ไตรลักษณ์กับการปล่อยวางอ่ะ เลยต้องมามา มาทดสอบสนามวัดลำปึงก่อน ไม่ได้ตั้งใจนะเลยไม่ได้ตั้งใจ วันพรุ่งนี้เออนึกขึ้นมาได้ว่าพรุ่งนี้จะต้องไปบรรยายธรรม ให้แก่พระประมาณร่วงสองสามร้อยรูปนะ